อาจจะทำแต้มให้ติด under par แต่ก็ออกไปเล่นก็ยังมีลมอยู่ค่ะ แล้วก็พลาดพัตเบอร์ดี้หลายหลุมคือพัตไม่ถึงหลุมเลยกรีนข้างในค่อนข้างฝืดแต่ว่าวันนี้ไม่ได้เสียแต้มค่ะ แล้วก็มีพรุ่งนี้ค่ะ ว่า ธงก็ยังคงความยากไว้เหมือนเดิม วันนี้สนามก็ยากเหมือนเดิม แต่ว่าด้วยความที่เราได้เรียนรู้จากวันแรกแล้วก็วันที่สองแล้วก็เรามาปรับใช้วันที่สาม ก็ได้รู้เหลี่ยมสนามแบบมากขึ้น แล้วก็รู้ว่าลมประมาณนี้ต้องเผื่อประมาณกี่หลาดีขึ้นค่ะ เล่นมั่นใจทุกช็อตเลย ติดแค่พัตไม่ถึงเดียวค่ะ แค่นั้นเลยเพราะว่าพัตถูกลายหมด แต่ว่าด้วยความที่หญ้าสกอตแลนด์เขาจะมีแบบ มีความแบบดิ้นลูกแบบดิ้นไปดิ้นมาเพราะฉะนั้นอาจจะต้องซ้อมพัตให้แบบปล่อย firm แล้วก็มั่นใจให้มากขึ้นค่ะ นี่ก็ต้องดู pin position นะคะหนูว่าเขามันปักธงได้ยากกว่านี้ ไม่รู้ว่า3วันนี้เก็บไว้สำหรับวันสุดท้ายหรือเปล่าว่าจะแบบจะยากเป็นพิเศษก็ต้องรอดูค่ะ แล้วก็ อาจจะต้องซ้อมพัต ให้ถึงหลุมมากขึ้น แล้วก็ทุกอย่างโดยรวมดีค่ะ มั่นใจมากพรุ่งนี้ต้อง under พรุ่งนี้ได้แน่นอน